ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแม่ป้า เอฟ ซี ทุกท่านนำเข้าสู่ช่องจอนนี่ แฟมิลี่ครับผม วันนี้ก็พาน้องเพชรฉายาน้องณเดชน์นะครับผมน้องณเดชน์ แฟมิลี่นะครับชื่อช่อง YouTube นะครับ พามา เลี้ยงข้าวนะครับผมอยู่ที่ อำเภอกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐม ใช่ใช่ของนครปฐมไหม เอามองหน้ากล้องดินี่โอ้โหก้มหน้าก้มตาคุยสาวอยู่นี่ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เดี๋ยวเรารอกับข้าวนะครับผมตอนนี้นะครับในระหว่างที่รอก็ อ่ะ พูดคุยกันนะครับวันนี้ก็ ไม่มี อะไรคืบหน้าเนาะเกี่ยวกับคดีน้องต่อเต่าของเราในการค้นหานะวันนี้ก็น่าจะเงียบอยู่ ผู้ใหญ่แล้วก็พี่เชษฐ์ไม่ได้แจ้งอะไรใช่ไหม ได้แจ้งอะไรไหม
ไม่ได้แจ้ง
ไม่ได้แจ้งไว้เลยไม่มีใช่ไหม
ใช่
อืมวันนี้ก็เงียบอีกหนึ่งวันแต่ว่าวันพรุ่งนี้ก็คือว่า วันพรุ่งนี้รู้กับเขาไหมเนี่ยว่าจะทำอะไรวันพรุ่งนี้
ตอนแรกอ่ะวันเนี้ยเขาว่าจะขุดดินมั้ง
อ๋อตอนแรกวันนี้ว่าจะทำ อ่าแล้วยังไง
ไม่ ยังไม่มีใครมา
ไม่มีใครมา ก็เลยจะเป็นวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้แน่นอนแหละใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าอาจารย์เจก็ประกาศไปแล้วนะครับผมก็ดูใน เฟซบุ๊กของอาจารย์เจอยู่นะครับแล้วก็มูลนิธิ ก็น่าจะมา ร่วมด้วย นะครับแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์นะครับผมทุกท่านก็รอติดตามนะว่าเซอร์ไพรส์อะไร เซอร์ไพรส์ว่าใครจะมาในวันพรุ่งนี้จะมีคนพิเศษมาอยู่พรุ่งนี้แล้วยังบอกไม่ได้ว่าใครมานะครับ รับรองเลยทุกท่านจะตกใจตะลึงตึงตังกันหมดนะครับ
นาย
รู้ไหมว่าใคร
นายก
<laughs> พี่เกี่ยวอะไรกับนายกเดี๋ยวไล่ไปอยู่กับลุงป้อมเลยไหมฮะ ลุงป้อมว่ายังไง
ผมไม่รู้
นี่ ยอมจริงๆนะฮะโอเคนะเราก็อยู่ร้านข้างทางนะครับ นี่นะครับผมกับข้าวนะฮะมาแล้วนะครับผม ดูจากสีสันนะครับกระเพรากุ้งสดๆนะครับผม นี่นะครับ เป็นกุ้งสดนะครับผม โอ้โหดูไซส์สิครับ แล้วมันไปไหนวะเนี่ย ไอ้เพชร เอ้ามันเดินไปไหน อ๋อนี่นะครับผม อยู่กำแพงแสนนะครับไซส์นี้นะครับผม ส่วนไซส์นี้สามร้อยยี่สิบ มีสองไซส์
กินข้าวแบบ
อ่าคุยสาวกินข้าวนะสุดยอดมากเลย นะพามากินกุ้งแต่ว่ากินอ่า หมูกินหมูนะครับผมงานนี้คือหมูกินหมูนะฮะ
อืมไม่ได้
เอาไม่ใช่เหรอนึกว่าหมูกินหมูไม่ใช่นี่หว่า ของผมก็อย่างนี้เลยแล้วกัน มาทุกท่านกินข้าวด้วยกันนะครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับ นะครับผมก็ มันมันไม่มีชื่อร้านนะนะครับแต่ว่ามันเป็น อ่านี่นี่ไง นะครับกุ้งกำแพงแสนนะครับโปรโมทร้านให้เลยแล้วกันนะแกไม่รู้ว่าผมมาทำข่าวอะไรแกไม่รู้หรอกแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้มันมีเรื่องฮานะครับก็คือพ่อค้าหาตังทอนนะครับผมนี่ นะครับทีนี้มันไม่มีแกก็เลยนึกได้ว่ามันอยู่ในกระถุงกางเกง อ่านึกได้ว่าอยู่ถุงกางเกง ทีเนี้ย เมียก็เลยว่าเอาจะไม่อยู่ในถุงกางเกงอุตส่าห์แอบไปซื้อเบียร์มาจนเมียรู้จนได้โอ้ยนะครับผมอ่ะก็ว่ากันไป นะครับโอเคครับผม เดินทางกันต่อครับ อ่ะนะครับผมก็มาแวะร้าน ซ่อมรถนะครับก็คือมาเติมลมไนโตรเจนนะครับนี่นึกว่าเจ้าของรถนะครับใส่เสื้ออย่างเท่นะฮะ เบ้ยนะครับผมคุมเชิงคุมเชิงว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ะก็ ค่าบริการยี่สิบบาทนะครับผมก็คือแล้วแต่จะแล้วแต่จะให้อะไรอย่างเงี้ยนะนะครับผมผมก็เลยใส่ ใส่กล่องไปนะครับผมยี่สิบบาทนะครับอืมอันนี้ก็ยืนคุมเลยนะฮะนี่นะฮะ ดูชุดดูกางเกงสิครับผมนี่ยืนดูท่ายืนสิขักอยู่ อ่ะแล้วก็มาต่อกันที่สวนน้ำนะครับอืม มาต่อกันที่สวนน้ำก็ พามาเล่นสวนน้ำต่อนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายนะครับในช่วง ที่ว่างนะครับวันนี้ว่างนะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างแล้วนะครับวันนี้ลุยเต็มนะเต็มระบบ นะครับอืมก็เลย พามาเล่นน้ำนะครับ อ่าหลังจากเล่นน้ำเสร็จนะฮะเราก็จะมา ตกปลากันนะครับ <coughs> ตกปลาก็กลับมาตกที่จุดที่เกิดเหตุนี่แหละ นะครับ <coughs> ที่คลองท่อนี่แหละนะครับ อืม โอเค <coughs> ก็ ชอบเล่นน้ำกันนะฮะ คดีน้องต่อเต่าก็ยูทูบเบอร์ก็เหลือกันไม่กี่คนแล้วนะครับเออก็ ช่องอีกช่องพี่อ๋อก็ไปที่โคราชแล้วนะครับอีกช่องหนึ่งก็กลับบ้านแล้ว ส่วนอีกสองสามช่องนี้ก็ไปกลับเอานะครับผมไปกลับ ก็มีคดีที่บ้านเกิดบ้านเกิดพ่อผมพอดีนะครับที่คอนบุรี นะครับจังหวัดนครราชสีมาจริงๆผมก็อยากไปนะครับว่า แต่ว่าเป็นคดีระยะสั้นที่ผมดูแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคดีน้องต่อเต่า ปิดแล้วคดีนั้นยังไม่จบผมก็จะไปนะครับยังไงผมก็กลับบ้านไปไปทางโคราชอยู่แล้ว นะครับออกจากโคราชไปก็เจ็ดสิบโลครับไปที่อำเภอคอนบุรี อืม นะครับผมก็ อยากจะเคลียร์คดีนี้ให้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับก็จะมีผม นะครับแล้วก็ อีกสักประมาณสักสองสามช่องอ่ะน่าจะตามมาอยู่ที่อยู่ละแวกนี้ นะครับ อืม โอเคครับผมก็ ให้ณเดชน์เล่นน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะเก็บแล้วเรียบร้อย นะครับต่ออืมจะให้เปลี่ยนชุดซื้อซื้อซื้อชุดใหม่ด้วยนะอืมให้ซื้อชุดใหม่ด้วยนะครับ อ่าหนึ่งชุด อ่าเพราะว่าชุดนี้เล่นน้ำแล้วก็เปียกก็จะได้ใส่กลับนะครับ เป็นเสื้ออเมซอนน่ารักน่ารักนะ นะครับผม นะครับผมเราก็ เตรียมตัวนะครับผมผสม
ไอ้เมส
เดี๋ยวเข้าใจ
ผสมอ่า
อ้าว
อาหารปลานะครับปลากินพืชอันเนี้ย
กินเมื่อวานแล้วเอามาขยะกินแล้วไม่กินเลย
เหม่ยปะเหม่ยไหม
อย่าบอกนะว่าจะผสมหมดเลย
ไม่หมดหรอกเพชร
เอออย่าหมดนะเว้ย
ทำให้หมด
เออแบ่งแบ่งเออ
ไว้ต้มพรุ่งนี้ ไม่ใช่เหรอ
เอาพรุ่งพรุ่งนี้ค่อยผสมใหม่
อันนี้ถุงเท่าไหร่
ผมไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ยี่สิบหรือยี่ห้ามันแหละ
เออประมาณยี่สิบห้าอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แต่เราต้องให้หน่อยหนึ่งให้มันหอม
เพชรมึงเข้าไป
มีนมไหม
เพชรมึง
มีนมแมวอ่ะ
ไม่มีไม่ได้ซื้อ
มึงพาพี่จอนกลับไปซื้อที่ ตลาดคุณวันป่ะ
วันนี้ไม่มี
ไม่ ไม่มีเขาก็ขาย
ซื้อใกล้
ซื้อตรงไหน
ซื้อก้อนถึงโลตัส
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าไม่ให้เอาน้ำอันนี้ไปตักน้ำที่บ่อมา อันนี้น้ำนี้ไม่เอา เขาบอกอยู่
น้ำนี่เป็นน้ำไม่นั่นน้ำประปา
อืม
มันจะไม่กินมันจะไม่เหมือนกัน
เออเดี๋ยวไปตักเองน่าตักได้อยู่
ระวังไหลลื่นลงไป ไอ้เพชรอะลงไปตั้ง
เออไปดีกว่า
รู้ไอ้เพชรลงตรงข้างเต่าแล้วลงไปแหละ
เออ
คือโทรศัพท์ถือกันเต้า
เออ
ลงน้ำไม่รู้ตัวอีกลื่น
นะครับผม
ถอดถุงเท้าอยู่
มันไม่เป็นไร
พาไปเล่นน้ำมาด้วยนี่
อ้าวเขาพาไปเล่นน้ำมาแล้วมึง
เล่นน้ำมาแล้วนี่เปียกๆด้วยนี่
เออมึงก็ยาก
เสื้อก็ซื้อให้
ไอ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 
นี่เสื้อซื้อเรียบร้อยแล้วนี่เสื้อใหม่
ไอเล่นไอเล่นตรงไอ้นู้นอ่ะไอ้น้ำจืดป่ะ
ไอ้ ที่ตอนอะไรที่ติดทอนอะไรนะ
อ่านั่นแหละไอ้ที่ว่ามีตายอ่ะ
มีตายอะไรตาย
มีคนตาย
ตายอ่ะ
คนตายไง
เลอ
เล่นน้ำอยู่ดีก็
ก็เล่น มันกินเหล้าใช่ไหมแล้วมันไปเล่นที่ไหลลื่น
ถึงว่าแล้วมันเป็นเงียบๆ
สูงอ่ะ ที่สูงสูงสูงอ่ะแล้ว
ที่มันสูงอ่ะ
อืม
หัวฟาดแล้วก็จมลงไปเลย
มันมันมันเฮี้ยนอยู่
อืม
ต้องรอนักประดาน้ำมาเอาขึ้น
เลอโอ้โห
คนลงมันมันเป็นตะพักลงไปเลย
ก็วันนั้นมันก็
ล้างแก้วก่อนนะเพชรเพราะแก้วมันมีน้ำโคกอยู่ อ่านะครับผมไป เราจะได้กินปลาหรือเปล่านะครับผมวันนี้นะ เออแล้วก็มีอันคันนี้ด้วยนี่เอาคันนี้ไปตกอีกนี่
ทำทำน้ำข้าว
ของใคร อ่า อ่ะนะครับผม โอ้โหว่าจะได้ผสมนะฮะ โอ้โห ล้างแก้วก่อนนะเว้ย นะครับ นะครับทุกท่านก็วันนี้ก็ ชิวๆแล้วกันนะวันนี้นะมันก็ไม่มีอะไรอ่ะเนาะ แต่วันเนี้ย นะครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับผมเต็มระบบ ไป
ตอนตอนนั้นอ่ะเขาไม่เขาไม่ได้ห่วงเนี้ยช่วงน้ำเสียที่วัดอ่ะ พอไปเพียงทีเดียวอะ เต็มเต็มแห่ต้าไม่ขึ้นเลยน้ำเสียแล้วปลามันในนี่อะเนาะ
น้ำเสีย
ใช่เมื่อก่อนเขาไม่ได้ห่วงไงคือน้ำเสียเขาท่วมมันท่วมอย่างข้างบนเลยแล้วเขาไม่
อืม
พระเขาไม่ได้ห่วงอะเขากลัวมันก็จะตายฮะ เวียงขึ้น
ดมดูดิมันหอมหรือเปล่า หอมไหม
หอม
เออหอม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 อยู่หอมอยู่นะฮะอ่า
นี่ทำหัวอาหารใต้หน่อยหนึ่งด้วยนะเนี่ย
มันเป็นขนมปังเนาะมันก็หอมอยู่
อาหารเม็ดนะใต้
เออว่าจะใส่ว่าจะใส่อยู่
ย่ำ ใต้ย่ำมา
โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปเลยแล้วกันนะฮะ ขายอะไรพี่เอ้ย
มะเขือครับ มะเขือมะเขือครับ
ถุงเท่าไหร่
สิบบาทครับ
อ่าผมช่วยแล้วกันนะ
คิดถึงดีครับ
ถุงละสิบบาทละสองถุงพอ
อืมเขืออ่อนๆเพิ่งเก็บ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากน้อง เพชรชื่อช่องณเดชน์ แฟมิลี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องของป้าหมีป้าเล็ก ชื่อช่องว่าคลองท่อ แฟมิลี่นะครับผมฝากด้วยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณและสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ